โอเค และนี่คือคลิปแรกของช่อง laemsing Live นะครับผมนะ จะเป็นช่องที่ผมเอาไว้ลงคลิปที่ตอบคำถามสั้นๆ ไม่ได้เป็นคลิปยาวนะครับ เพราะว่าเอาลงในช่องหลัก ผมจะให้ลงเป็นคอนเทนต์เป็นหลักนะครับ ช่องนี้เอาไว้แจ้งข่าวสารหรือว่าอยากเล่นเกมแบบปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน ก็เอามาลงในนี้นะครับ ที่เป็นสั้นๆนะครับ อธิบายนิดๆหน่อยๆไม่ใช่แบบคลิปที่เป็นหลักหรือว่าอะไรที่แบบว่าเป็นแบบ หลักการมากนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็มาหลักการนะครับ ก็คือหัวข้อเลยนะครับก็ FC Mobile จะรีไหม นะครับ ก็ต้องตอบตรงนี้เลยนะครับ เกมก็ประกาศออกมาแล้วก็น่าจะเห็นกันอยู่นะครับผมนะ ก็ภาคนี้ไม่มีการรี แต่ภาคหลักนะครับ ย้ำนะ ภาคหลัก FC 24 เนี่ย จะมีการรีไปเป็น FC 25 มันไม่ใช่การรีหรอก ภาคหลักเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นการย้ายภาคนะครับ เพราะว่า ถ้าใครที่ซื้อเกมภาค 24 เนี่ย ก็คือถ้าภาค 25 มา คุณไม่อยากย้ายไป 25 ก็ได้ แต่อยู่ที่ว่า 24 เนี่ย จะมีคนเล่นกับคุณหรือเปล่า ประมาณนั้นนะครับ ก็คือ ทีมเก่าคุณตั้งแต่ 23 22 เนี่ย มันก็ยังไม่หายนะทุกคน มันก็ยังสามารถเข้าเล่นเกมได้ตลอดเวลา แต่แค่จะมีคนเล่นเกมภาคนั้นน่ะอยู่กับคุณหรือเปล่า ประมาณนั้นนะครับ มันก็เหมือนเป็นการบังคับให้ย้ายไปแบบให้ย้ายไปภาค 25 ด้วยนั่นแหละ ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าภาคของเราเนี่ยเขา confirm ไว้เลยว่า แบบระบบในมือถือเนี่ย นะครับ ก็คือไม่มีการย้ายภาคนะครับ ยังเล่นต่อไปอีกยาวๆนะครับผม โดยผมคิดว่าน่าจะ คือเขา confirm ให้เลยประมาณ 1 ปีนั่นแหละนะครับผม โดยดูจากกิจกรรมนี้นะครับ นี่ครับไอคอนChronicle นะครับ อันนี้แหละมั้ง อ่านไม่รู้ว่าอ่านอะไรนะครับ คือตรงนี้นะครับ อีก 362 วัน ก็คือเอาง่ายๆว่า เวลาเกมมันประกาศเนี่ยว่าจะมีภาคใหม่ หรือว่าจะมีแบบการรีภาคเนี่ย มันจะประกาศช่วงนี้แหละ แล้วมันจะไปรีช่วงกันยานะครับผม ประมาณนั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องรอดูอีกทีตอนปีหน้าเลยก็คืออีก 362 วัน เล่นไปจนเอียนอะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย FC Mobile เวลามันเพิ่ม over มันเพิ่มทีละ1ทีละ2มันไม่ได้เพิ่มทีละแบบเหมือนตอนฟีฟ่าถ้าตอนฟีฟ่าใครที่เล่นมานะ มันตัน over 120มันเพิ่มแต่ละกิจเนี่ยเพิ่มทีละ3ทีละ4ทีละ5อย่างเงี้ยครับมันเพิ่มทีละเยอะนะครับระยะเวลาการเพิ่มก็เหมือนกันนะครับ3เดือนเพิ่มเหมือนกันนะครับอันนี้ก็3เดือนเหมือนกันนะครับแต่ของเราเพิ่มทีละ2 FC Mobile ณปัจจุบันนะครับเพราะว่าเป็นทีมงานชุดใหม่นะครับผมนะ ถ้ามันยังเป็นฟีฟ่าเหมือนเดิมเราก็จะเห็นตัวแบบต่างๆเลยอย่างเช่นมาราโดน่าอย่างเงี้ยหรือว่าตัวต่างๆที่มันมีลิขสิทธิ์กับฟีฟ่าแต่มันไม่ได้มีกับ FC นะครับผมอะไรประมาณนี้แหละครับ นะครับผมนั่นแหละนะครับมันก็เลย เอาง่ายๆว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังไม่รีนะครับพูดได้ตามตรงเลยก็คือไม่รีรอดูปีหน้าอีก300กว่าวันนะครับว่าจะมีการประกาศว่าเป็นยังไงก็คือรอลุ้นตอนปี26นั่นแหละ2026นะครับว่าจะมีการรีไหมถ้ารีอะไรจะหายบ้างอันนี้พูดหมายถึงเรื่องรีเนาะ ถ้ารีอะไรจะหายบ้างถ้ายิงตามปีที่แล้ว หายทุกอย่าง นักเตะในทีมหายหมด เงินหาย โลโก้อะไรทุกอย่างหายนะครับเหลือแค่ FC Point แต่มันก็ได้ของชดเชยข้ามภาคไป นะครับผมอย่างผมที่เล่นภาคที่แล้วเนี่ย ผมได้ของข้ามภาคมาเนี่ย ก็คือเอาง่ายๆว่าได้เป็นทีมที่ตึงเลยตึงแบบตึงอ่ะก็คือเหมือนทีม สุลต่านเอาง่ายๆว่าทีมรองสุลต่านละกันทีมสุลต่านเขาก็จะได้แบบตึงแบบตึงเวอร์ไปเลยอ่ะอย่างผมเนี่ย แต่ก่อนก็ไม่ได้เติมเยอะนะครับก็เป็นแบบ สายแบบ รองสุลต่านนะก็คือเติมแต่ไม่ได้เติมเยอะ มันก็ได้แบบมีความต่างระหว่าง คนที่ได้ของชดเชย ที่เป็นสุลต่านก็จะได้ของรางวัลที่แบบเวอร์ไปเลยอย่างเราเนี่ยที่เติมบ้างไม่เติมบ้างอย่างเงี้ยเราก็จะได้ของที่มันลดน้อยลงมา แต่ผมบอกเลยว่าของชดเชยมันได้อยู่แล้วนะครับผมนะเพราะฉะนั้นน่ะไม่ต้องไปห่วงเลยนะครับเรื่องเกมน่ะจะรีภาคหรือไม่รีภาคผมอยากให้มองว่าคือ mindset ของผมนะอันนี้ไม่รู้ว่าผมจะแบบเปลี่ยน mindset ของทุกคนไม่ใช่ mindset ของผมเวลาเกมรีภาคเนี่ยของ FC Mobile เนี่ย ผมมองว่ามันเป็นการ เปลี่ยน gameplay อัปเดตลูกเล่นต่างๆอัปเดตกิจกรรมต่างๆอัปเดตหน้าฮีโร่ต่างๆนะครับอัปเดตแบบอย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ยไม่มี แบบช่องแต่งตัวนะที่แบบแต่งตัวได้เนี่ยปีนี้รีมาก็แต่งตัวได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการอัปเกรดอะไรต่างๆให้ดีขึ้น แล้ว ก็คือเหมือนมีกิจกรรมใหม่เข้าแต่เป็นกิจกรรมที่ลด over นักเตะลงสุดท้ายเวลากิจกรรมใหม่เข้ามันเพิ่ม over เนี่ยคุณเติมไหมเติมมันก็เหมือนกันนะครับเวลาเกมรีภาคใหม่คุณอยากได้ตัวดีๆที่มันเป็นตัวแบบกิจของตัวรีภาคคุณก็ต้องเติมแต่ว่าตัวข้ามภาคเนี่ยมันก็จะมีตัวข้ามภาคอย่างแต่ก่อนมีฮาแลนด์มีลาอูมีโลปาปิเลสอย่างเงี้ยพวกฟิมปองสกิเนียอย่างเงี้ยคุณใช้ได้ไหมคุณใช้ได้แต่ถ้าคุณไม่พอใจกับตัวพวกนั้นคุณก็เติมมาตัวกิจใหม่มันก็เหมือนเนี่ยครับเวลากิจใหม่จะเข้าเนี่ย ลามินยามาเนี่ยคุณอยากได้ไหมตัว101ถ้าคุณอยากได้คุณไม่ทำกิจกรรมคุณไม่เติมคุณได้ไหมมันก็ไม่ได้ถูกป่ะล่ะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกันครับมันก็เหมือนแค่กิจกรรมใหม่เข้าแล้วก็มีการอัปเดตลูกเล่นมากขึ้นมีการอัปเดต gameplay ต่างๆให้ดีขึ้นประมาณนั้นนะครับ ผมอยากให้มองเป็นประมาณนั้นนะครับผมก็ประมาณนี้แหละเรื่องรีภาคนะครับผมนะ ก็จบกันไปนะครับในส่วนของกิจกรรมใหม่ที่จะเข้านะครับผมก็เตรียมตัวให้ดีๆนะครับ ก็ถามผมนะครับเรื่องกลไกการตลาดว่าราคาจะลงไหมถ้าสลับผมเนี่ยจะลงเป็นบางตัว บางตัวก็ลงแต่ผมว่าลงไม่เยอะอย่างโดอ้วนอย่างเงี้ย ผมว่าถ้าโดอ้วนเข้าจริงๆนะกิจหน้านะ Hall of Legend โดอ้วนจะราคาเท่า นิโควิลเลียม แต่ราคาจะแข็งกว่านิโควิลเลียม นะครับผมว่าราคาน่าจะประมาณ 1,500 ล้านเป็นไปได้ นะครับแต่เปิดตัวมาคือ 2,000 ยังไงก็ 2,000 2,240 ล้านเหมือนนิโควิลเลียมแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ใช้ โดอ้วนตัว 97 อยู่เนี่ยตัวนี้เนี่ย คุณไม่ต้องไปวิตกกังวลมากเลยว่าราคาตัวนี้มันจะลงเยอะคุณอย่าลืมสิว่าตัวนั้นมัน 2,000 กว่าล้านตัวนั้นน่ะมันก็เป็นสำหรับแบบเอาจริงถามผมเนี่ยผมที่มีเงิน 4,000 กว่าล้านผมจะซื้อไหมผมก็ไม่ซื้อผมก็ยังเล่นตัวนี้แหละ นะครับจนกว่ามันจะลงมาราคาแบบที่ผมคิดว่า มันควรเหมาะนะครับผมเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาท้ายๆกิจเนี่ยเห็นปะก็ยัดแพ็คดีๆเอามาให้เราเปิดมันก็ราคาลงอยู่ดีครับแต่ว่าก็ยังบอกครับซื้อก่อนเล่นก่อนเท่ก่อนมันก็ได้คำนี้แต่ผมว่าซื้อก่อนเท่ก่อนเล่นก่อนเนี่ยมันเป็นคำพูดของสุลต่านดีกว่า สำหรับเราเนี่ยมันก็รู้งบเราอยู่แล้วนะครับว่า โอ้โหเงิน 4,000 กว่า M เนี่ยผมเติมมานานขนาดไหนกว่าผมจะได้อย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ว่าแบบเก็บเราแบบได้แป๊บๆนะครับมันก็ไม่ใช่เนาะ มันก็ประมาณนั้นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปวิตกกังวลมากอย่าไป panic มากว่าโอ้ตัวใหม่มาราคาจะลงยับแน่เลยรอช้อนตอนราคาถูกๆเผลอๆมันจะราคาสวนขึ้นเป็นราคาแพงกว่าเดิมก็อาจเป็นไปได้เพราะถ้าตัวใหม่มาราคาแพงใครจะไปซื้อไหว 2,000 กว่าล้านอย่างเงี้ยแล้วคนรอด้วยอ้วนกันทั้งแบบ ก็รู้อยู่ว่าราคาด้วยอ้วนราคามันแรงอ่ะแล้ว 2,000 กว่าล้านเนี่ยเผลอๆราคาแบบอาจจะแช่อยู่นานก็ได้เพราะว่ามันเป็นต้นกิจ ต้นกิจเนี่ย ราคามันจะแรงนะครับต้นกิจเนี่ยตัวเปิดเนี่ยได้โคตรแบบห่วยแตกกับ rate เปิดอะ rate เปิดห่วยแตกจริงนะครับ อย่างตอนแบบวีเอล่าเข้ามาเนาะกุลิตเข้ามาอย่างเงี้ยดูดิ rate เปิดโคตรห่วยผมแทบไม่อยากเติมเปิดอะผมก็ได้มารอท้ายกิจ ค่อยเปิดให้ตัวดีๆเพราะว่ามันมีแพ็คดีๆเข้ามานะครับประมาณนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่า panic มากนะครับผมนะผมก็จะมาบอกไว้แค่นี้แหละนะครับผมนะก็เป็นคลิปแรกประเดิมหัวของช่อง laemsing Live แล้วกันนะครับมาแจ้งประมาณนี้ถ้าใครอยากรู้อะไรแบบเล็กๆย่อยๆรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับในช่อง laemsing Live เนาะแล้วก็อีกอย่าง แพ็คนี้นะครับผมใครที่ยังไม่ได้เติมนะผมแนะนำเลยว่าคุณเติมเหอะไอเติมไปเปิดครบ10 ครั้งเนี่ยคุณเติมเหอะ กิจหน้า คุณจะไม่ได้เห็นอย่างนี้ จนกว่าจะท้ายกิจก็ประมาณเดือนกว่าคุณจะได้เห็นแพ็คแบบนี้ออกมานะครับแพ็คที่แบบเปิดแล้วแบบได้คุ้มๆอย่างเงี้ยนะรอท้ายกิจกันอะแบบช้ำๆอะ ประมาณนั้นครับเพราะฉะนั้นก็ คุณก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วถ้าใครเล่นมาตลอดอะ อันนี้ผมไม่ได้จะบอกว่าตัวเองเก่งหรือว่าแม่นอะไรนะก็อย่างที่ผมบอกแพ็คคูณ2ก็รีทุกๆ3 เดือน ก็นั่นแหละ ตอนแรกมารีแบบรี season มาเนี่ย ก็แพ็คคูณ2มาครั้งแรก แล้วก็มารีอีกที ตอน TOTY มารีอีกทีตอน TOTS แล้วก็มีกิจยูโรมาขั้นเนี่ยเห็นไหม มันจะมี1กิจมาขั้นแล้วก็กิจต่อไปเป็นกิจหลักก็คือกิจ Hall of Legend เป็นกิจหลักก็คือกิจใหญ่นั่นแหละนะครับกิจที่จะเพิ่มทั้ง over แล้วก็รีคูณ2ด้วยนะครับกิจไหนเพิ่ม over กิจนั้นรีคูณ2ให้คิดง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับผม ก็เพราะฉะนั้นแพ็คคูณ2ก็จะรีในตอนพฤหัสที่จะถึงนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับก็เตรียมตัวเตรียมตังกันไว้นะครับเตรียมสุ่มกันไว้นะครับผมนะ ประมาณนั้นนะครับผมใครที่ อยากหาเงิน M ไว้ดองเงิน M ไว้ควรรีบเติมไว้ตั้งแต่กิจนี้นะครับเพราะว่ากิจหน้าผมบอกเลยว่าแพ็คเนี่ยเกลือแน่นอนแล้วก็กิจต่อไป Star Pass นะครับตัวใน pass เนี่ยจะเป็นตัว over 99 นะครับตัวใน pass จะเป็นตัว over 99 ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็น over 99 อย่างแน่นอนนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับผมนะก็ แล้วก็ต่อเวลาพิเศษด้วยต่อเวลาพิเศษเนี่ย นะครับก็จะเป็นวันที่1นะครับของการรีนะครับจะเป็นรีแบบเนี่ยอีก10วันนะครับวันที่1นะครับก็จะ refresh ตัวนักเตะในนี้ด้วยนะครับก็เอาง่ายๆว่ากิจใหม่นักเตะกิจใหม่เข้าด้วยนั่นแหละก็จะมาอยู่ในนี้ด้วยก็เป็น top 50รวมนักเตะกิจใหม่ด้วยถ้าสมมติว่าเป็นโดอ้วนอย่างเงี้ยโดอ้วนเข้ามาก็จะเป็นโดอ้วนอันดับ1ของ top 50อย่างเงี้ยราคาดีสุดก็ต้องมันก็จะจัดในวันที่1ผมแนะนำว่าใครอยากแลกวันนี้แลกไว้ได้นะสามารถแลกไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าอีก10วันเราแลกแต้มเนี่ยเปิดเอาตัว96เนี่ยมาแลกแต้มเนี่ยยังไงก็เก็บไว้ได้เกิน 6,000 กว่าแต้มแน่นอนนะครับผมก็สามารถแลกไปเรื่อยๆได้เลยนะครับผมนะประมาณนี้แหละนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าหากชื่นชอบหรือเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องใหม่ผมด้วยนะครับไม่ใช่ช่องใหม่หรอกช่องที่เอาไว้ลงแบบคลิปสนุกๆแบบคลิปแบบอย่างนี้นะครับประมาณนี้แหละก็ฝากลงไว้ด้วยแบบฝากติดตามไว้ด้วยนะก็สำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปอะไรไม่รู้ว่าจะลงตอนไหนเหมือนกันนะครับอยากลงก็ลงอยากทำถ้ามีข่าวสารอะไรอยากแจ้งก็เดี๋ยวมาลงให้แล้วกันนะครับผมนะก็ประมาณนี้แหละนะครับผมฝากกดไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับที่ดูจนจบขอบคุณมากครับ